เฮเลน ดันแคน หาเลี้ยงตนเองและครอบครัวด้วยการจัดพิธีติดต่อภูตผีวิญญาณ ทว่าในวันหนึ่งศาลที่เธอได้รับจากวิญญาณกลับกลายเป็นข่าวโศกนาฏกรรมของกองทัพเรือสหราชอาณาจักรที่ถูกเก็บเป็นความลับด้วยเหตุนี้เองเธอจึงกลายเป็นผู้สร้างความหวาดหวั่นให้กับรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเหล่าฝูงชนไปรวมตัวกัน ณ ศาลโอลด์เบลลีย์ศาลอาญากลางในกรุงลอนดอนอย่างล้นหลามเช่นเดียวกับตลอดสองศตวรรษที่ผ่านมาและด้วยความที่ศาลชื่อดังแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองใหญ่คดีที่ถูกยื่นฟ้องจึงเป็นคดีที่สาธารณชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนับตั้งแต่คดีลามกอนาจารไปจนถึงคดีอันน่าขนลุกต่างๆนอกจากนั้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิเมื่อหลายสิบปีก่อนศาลแห่งนี้ยังเป็นสถานที่พิจารณาคดีที่ไม่เคยเกิดขึ้นในอังกฤษมาก่อนหลายร้อยปีหลังจำเลยผู้กระทำผิดฐานเป็นแม่มดรายสุดท้ายในอังกฤษถูกตัดสินประหารชีวิตหญิงร่างทรงนามว่าเฮเลน ดันแคนก็ถูกกล่าวหาว่ามีความผิดในฐานเดียวกันต่อมาเธอได้กลายเป็นจำเลยคนสุดท้ายที่ถูกตัดสินจำคุกภายใต้กฎหมายพระราชบัญญัติแม่มดกฎหมายของประเทศอังกฤษที่ห้ามไม่ให้ผู้ใดประกอบพิธีกรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับแม่มดเส้นทางที่นำดันแคนไปสู่ศาลโอลด์เบลลี่นั้นเกิดขึ้นจากสองสิ่งคือความลับของภาครัฐและการจับกุมที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวเรื่องราวต่อไปนี้จะบอกเล่าถึงชีวิตของแม่ลูกหกวัยกลางคนที่ต้องชดใช้ความผิดจากการสร้างความหวาดหวั่นให้กับรัฐบาลและองค์กรต่างๆของอังกฤษในช่วงสงครามเฮเลน แม็กฟาเลนเกิดเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่แคเลนเดอร์เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในสกอตแลนด์สถานที่แห่งนี้ทำให้เธอมีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตวัยเด็กมากมายผู้คนต่างเชื่อกันว่าแม็กฟาเลนมีสัมผัสพิเศษในการมองเห็นวิญญาณติดตัวมาตั้งแต่เกิดจึงได้รับชื่อเล่นว่าเฮนรี่ สเนลในช่วงระยะเวลาก่อนปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เฮนรี่ สเนลหรือเฮเลน แม็กฟาเลนได้เปลี่ยนนามสกุลหลังแต่งงานกับเฮนรี่ ดันแคนในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เธอเริ่มทำอาชีพร่างทรงครั้งแรกที่เมืองดันดีในสกอตแลนด์จากนั้นจึงย้ายสถานที่ทำงานไปตามเมืองต่างๆทั่วประเทศเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวที่ขยายขึ้นเรื่อยๆของเธอและในที่สุดดันแคนก็พบกับลูกค้ากลุ่มสำคัญของเธอหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและการระบาดครั้งใหญ่ของไข้หวัดใหญ่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายล้านคนสิ้นสุดลงชาวอังกฤษจำนวนไม่น้อยได้เปิดรับแนวคิดของลัทธิเจตนิยมซึ่งมีความเชื่อว่าคนเป็นสามารถสื่อสารกับวิญญาณของผู้ที่ตายไปแล้วได้ โดยปกติดันแคนจะจัดพิธีติดต่อภูตผีวิญญาณขึ้นในพื้นที่มืดซึ่งมีเพียงแสงสลัวจากไฟสีแดงเธอจะนั่งอยู่หลังม่านและอัญเชิญให้แพ็กกี้และอันเบิร์ตวิญญาณผู้นำทางของเธอออกมานำพิธีในระหว่างนั้นเอ็กโทพลาซึมของเหลวสีขาวซึ่งบ่งบอกถึงการติดต่อกับวิญญาณจะไหลออกทางปากและจมูกของดันแคนจากนั้นของเหลวเหล่านั้นจะเปลี่ยนรูปร่างจนคล้ายกับวิญญาณปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินี้สร้างความตื่นกลัวและตื่นตาตื่นใจให้แก่บรรดาผู้เข้าร่วมพิธีเป็นอย่างมากหลังชื่อเสียงของดันแคนแพร่สะพัดออกไปเธอก็ตกเป็นจุดสนใจของบุคคลช่างสงสัยอย่างแฮร์รี่ไพรส์นักค้นคว้าด้านวิญญาณและสิ่งลี้ลับไพรส์ได้สอบสวนดันแคนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยความยินยอมของเธอเขาเชื่อว่าหญิงรายนี้เป็นคนลวงโลกและถึงแม้ว่าจะไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัดว่าร่างกายของดันแคนผลิตเอ็กโทพลาซึมได้อย่างไรแต่ไพรส์ได้ตั้งสมมติฐานไว้ว่าของเหลวที่ถูกขับออกมาเป็นเพียงผ้าขาวบางและไข่ขาวที่เธอกลืนลงไปแล้วขย้อนออกมายิ่งไปกว่านั้นวิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นจากเอ็กโทพลาซึมยังมีลักษณะคล้ายตุ๊กตามากกว่าคนจริงๆอย่างไรก็ดีข้อสรุปจากการสอบสวนของไพรส์ไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อผู้ที่คลั่งไคล้ในตัวของดันแคนพวกเขายังคงแย่งกันเข้าร่วมพิธีทรงเจ้าเข้าผีของเธอเช่นเดิมถึงแม้ว่าอังกฤษจะเริ่มมีท่าทีจะเข้าร่วมสงครามอีกครั้งก็ตามอังกฤษประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อวันที่สามกันยายนปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ในขณะที่ประเทศอยู่ในภาวะสงครามการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆถูกควบคุมอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้ความลับทางการทหารรั่วไหลไปสู่บุคคลไม่ประสงค์ดีและเพื่อรักษาขวัญกำลังใจของประชาชนทว่าตามหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์กลับมีข่าวเขียนว่าร่างทรงอาจเป็นหนึ่งในต้นเหตุที่ทำให้ข้อมูลลับรั่วไหลถ้าหากว่าร่างทรงติดต่อวิญญาณเหล่าทหารที่เสียชีวิตและล่วงรู้ข้อมูลสำคัญได้จริงๆจะมีวิธีการใดที่สามารถหยุดสายลับฝ่ายศัตรูจากการเก็บข้อมูลผ่านการเข้าร่วมพิธีติดต่อภูตผีวิญญาณได้หรือไม่แม้พิธีติดต่อวิญญาณของเฮเลนดันแคนจะไม่มีส่วนใดที่เกี่ยวข้องกับนาซีแต่ในขณะที่เดินสายจัดพิธีทั่วอังกฤษข่าวสารเกี่ยวกับสงครามที่เกิดขึ้นกลับถูกถ่ายทอดออกมาขณะที่เธอกำลังทำหน้าที่ร่างทรงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดันแคนได้รับข่าวร้ายจากวิญญาณว่าเรือรบลำหนึ่งของอังกฤษจมแล้วในระหว่างที่กำลังทำพิธีในเมืองเอดินเบอระรอยไฟเบรสผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองทางทหารของสกอตแลนด์ได้เข้าร่วมพิธีในครั้งนั้น แม้ตำแหน่งระดับสูงของไฟเบรดจะทำให้เขามีสิทธิ์ที่จะทราบข้อมูลต่างๆซึ่งเป็นความลับทางทหารแต่เขากลับไม่เคยได้ยินข่าวนี้มาก่อนหลังพิธีติดต่อวิญญาณจบลงเขาได้ตรวจสอบคำกล่าวอ้างของดันแคนและพบว่าเรือหลวงฮูดของกองทัพเรือสหราชอาณาจักรเพิ่งจะสูญหายในยุทธนาวีที่ช่องแคบเดนมาร์กเป็นไปได้อย่างไรที่เธอจะทราบเรื่องนี้ก่อนไฟเบรสต่อมาในเดือนพฤศจิกายนปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ระหว่างที่ดันแคนกำลังรับสารจากวิญญาณในพิธีที่จัดขึ้นที่เมืองพอร์ตสมัธในอังกฤษเธอได้รับข่าวร้ายเกี่ยวกับกองทัพเรืออีกครั้งวิญญาณทหารเรือบอกกับเธอว่าเรือรบหลวงบาแรมถูกเรือดำน้ำเยอรมนีโจมตีด้วยตอร์ปิโดจนจมลงพร้อมลูกเรือจำนวน แปดร้อยหกสิบสอง นายหลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นรัฐบาลอังกฤษเก็บข่าวนี้เป็นความลับนานถึงสองเดือนก่อนจะแถลงให้สาธารณชนรับรู้ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง แล้วดันแคนล่วงรู้เหตุการณ์ที่ถูกเก็บเป็นความลับทางราชการเช่นนี้ได้อย่างไรความสงสัยนี้ทำให้บรรดาหน่วยงานของรัฐเฝ้าติดตามและจับตามองเธออย่างเงียบๆสองปีต่อมาดันแคนได้กลับมาจัดพิธีติดต่อวิญญาณที่เมืองพอร์ตสมัธอีกครั้งในครั้งนี้ร้อยโทสแตนลีย์เวิร์สเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมพิธีเขาสงสัยในความสามารถของดันแคนโดยเฉพาะตอนที่เธออ้างว่าได้เชิญวิญญาณญาติที่ยังมีชีวิตของเขามาด้วยความกระตือรือร้นที่จะเปิดโปงว่าแท้จริงแล้วดันแคนเป็นนักต้มตุ๋นเวิร์ดได้เข้าร่วมพิธีติดต่อวิญญาณอีกรอบและในครั้งนี้เขานำตำรวจนอกเครื่องแบบไปด้วยระหว่างที่ดันแคนกำลังดำเนินพิธีตำรวจก็ได้พุ่งตัวจากที่นั่งกระชากม่านของเธอออกและเข้าจับกุมเธอด้วยความรวดเร็วความน่าหวาดกลัวต่อแม่มดเป็นสิ่งที่ตามหลอกหลอนศาลอังกฤษและสกอตแลนด์มาอย่างยาวนานโดยเฉพาะในศตวรรษที่สิบหกยุคสมัยที่การเป็นแม่มดมีโทษหนักถึงประหารชีวิตตามเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาจำเลยคนสุดท้ายที่ถูกศาลตัดสินประหารชีวิตจากความผิดฐานเป็นแม่มดในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คือเจเน็ต ฮอนอย่างไรก็ตามเมื่อดันแคนถูกจับกุมศาลอังกฤษกลับตั้งข้อหาร่างทรงจอมหลอกลวงคนนี้ว่ามีความผิดฐานละเมิดพระราชบัญญัติคนจรจัดคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ กฎหมายในยุคศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันประชาชนจากการถูกบรรดาหมอผีหมอดูหรือร่างทรงหลอกลวงทว่าทางด้านฝ่ายโจทก์กลัวว่าดันแคนจะพ้นผิดด้วยการใช้เทคนิคกฎหมายเพราะเธอเรียกเก็บค่าธรรมเนียมสำหรับการเข้าพิธีติดต่อวิญญาณไม่ใช่สำหรับการให้บริการทางเวทมนต์คาถาหรือพลังเหนืออำนาจในเวลาต่อมาหน่วยงานของรัฐจึงตั้งข้อกล่าวหาว่าดันแคนละเมิดพระราชบัญญัติแม่มดคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ จ็ดร้อยสามสิบห้า กฎหมายที่ออกมาหลังเจเน็ตฮอนถูกประหารชีวิตเพียงไม่กี่ปี โดยจุดประสงค์หลักของกฎหมายฉบับนี้คือการนำประเทศไปสู่ยุคใหม่ด้วยการลงโทษผู้ที่กล่าวอ้างว่าตนประกอบพิธีกรรมแม่มดถึงแม้ว่าคดีของดันแคนจะสามารถทำการไต่สวนที่ศาลในเมืองพอร์ตสมัธได้แต่ผู้พิพากษาของศาลนั้นกลับตัดสินว่าเธอควรถูกพิจารณาคดีที่ศาลโอลด์เบลลีย์ศาลอาญากลางในกรุงลอนดอนแทนเนื่องจากเป็นคดีที่มีลักษณะร้ายแรงอย่างมากการพิจารณาคดีของดันแคนถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากสาธารณชนรวมไปถึงสื่อต่างๆนอกจากนั้นคดีนี้ยังถูกจับตามองและถูกวิจารณ์อย่างกว้างขวางเนื่องจากมีข้อหาที่ไม่สามารถพบได้ทั่วไปบรรดาสื่อมวลชนต่างเร่งรายงานข่าวด้านต่างๆเกี่ยวกับการพิจารณาคดีแม่มดในยุคใหม่ยิ่งไปกว่านั้นคดีนี้ยังโด่งดังจนวินสตันเชอร์ชิลนายกรัฐมนตรีของอังกฤษในขณะนั้นให้ความสนใจและเรียกการพิจารณาคดีที่แปลกประหลาดนี้ว่าเรื่องไร้สาระที่แสนจะล้าหลังต่อมาในวันที่ สาม เมษายนคณะลูกขุนก็ได้ตัดสินให้เฮเลนดันแคนมีความผิดในวันที่ หก มิถุนายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ไม่กี่เดือนหลังคดีของดันแคนถูกตัดสินกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรก็เริ่มปฏิบัติการตามแผนการลับโดยเข้าโจมตีฝรั่งเศสซึ่งในขณะนั้นอยู่ภายใต้การยึดครองของเยอรมนีระยะเวลาระหว่างช่วงที่ดันแคนถูกจับกุมและฝ่ายสัมพันธมิตรเริ่มปฏิบัติการวันดีเดย์ทำให้มีบางคนตั้งข้อสันนิษฐานว่าการที่รัฐบาลพุ่งเป้าไปที่ร่างทรงชาวสกอตแลนด์คนนี้เป็นความพยายามที่จะป้องกันไม่ให้ความลับของภาครัฐถูกเปิดเผยก่อนการบุกโจมตีนอกจากนี้นักประวัติศาสตร์อย่างฟรานซิสยังยังชี้ว่าแม้จะยังไม่มีอะไรที่สามารถยืนยันข่าวลือพวกนี้ได้โดยตรงแต่ยอมรับว่าท่าทีของศาลต่อดันแคนนั้นผิดปกติมากในขณะที่ปฏิบัติการวันดีเดย์เกิดขึ้นไกลออกไปหลายร้อยไมล์ทีมกฎหมายของดันแคนก็เตรียมยื่นคำอุทธรณ์เพื่อลดโทษให้เธอแต่เมื่อยื่นไปแล้วศาลปฏิเสธไม่ยอมรับคำร้องเฮเลนดันแคนจึงถูกนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำฮอลโลเวย์และได้กลายเป็นจำเลยคนสุดท้ายที่ต้องโทษจำคุกจากการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติแม่มดนอกจากนี้เจนยอร์กร่างทรงวัย เจ็ดสิบสอง ปียังเป็นจำเลยอีกหนึ่งคนที่ถูกตัดสินให้มีความผิดฐานเดียวกันในเดือนกันยายนปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบสี่ เธอถูกปรับเป็นเงิน ห้า ปอนด์ ราวๆ สองร้อย กว่าบาทตามค่าเงินในปัจจุบัน ทว่าไม่ถูกสั่งจำคุก และ เจ็ด ปีหลังจากนั้น พระราชบัญญัติฉบับนี้ก็ถูกยกเลิกไป หลังจากดันแคนถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำในช่วงท้ายปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เธอก็กลับมาทำอาชีพร่างทรงดังเดิม การทำเช่นนี้ทำให้เธอยิ่งตกเป็นเป้าหมายของตำรวจ แต่ไม่ว่าอย่างไร กลุ่มผู้ติดตามของดันแคนก็ยังสนับสนุนเธอต่อไปเรื่อยๆ หลังเธอเสียชีวิตลงในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก พวกเขาได้ร่วมกันยื่นคำร้องต่อรัฐบาลอังกฤษเพื่อให้อภัยโทษเธอ ส่วนเบื้องหลังของพิธีติดต่อภูตผีวิญญาณของดันแคนนั้นยังคงเป็นปริศนามาจนทุกวันนี้ เนื่องจากไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเธอทราบชะตากรรมของเรือหลวงฮูดและเรือรบหลวงบาแรมได้อย่างไร ความลับนี้จึงตายไปพร้อมกับดันแคน เช่นเดียวกับเหล่าวิญญาณที่เธออัญเชิญมา